สวัสดีค่ะเพื่อน เจออีกแล้วนะคะ NamItalySpicy ค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ชวนเพื่อนๆกินข้าว วันนี้กับข้าวมีผัดทูน่ากะเพราเผ็ดๆเลยอ่ะ นี่ค่ะ หอมแดง แรดิชค่ะ ใบสะระแหน่ แตงกวา ผักกาดหอม ผักหอมนะคะ แล้วก็มีปลาร้าของพิมรี่พายมาแถมให้ ลองกินครั้งแรกเหมือนกัน ไปเลยนะคะ ไปทานพร้อมกัน นี่ค่ะ วันนี้กินในครัวนะคะ หิวมากเลยอ่ะ อันนี้ค่ะข้าวเปล่า แก้ไขเมมในโทรศัพท์เต็ม เพราะแบบงานก็เลยเพิ่มความหิวไปใหญ่เลยอ่ะ กินอะไรก่อนดี อันนี้ก่อนเนาะ กะเพราเนี่ย มีดอยู่ใกล้มือค่ะ ไหนลองน้ำพริกพิมรี่พายนะคะ นี่ค่ะ น้ำพริกแมงดา ตักมาเยอะเลย กินกับแตงกวานี่ น่า อร่อยค่ะ น้ำพริกแมงดาพิมรี่พาย ออกหวานๆ ได้กลิ่นแมงดาอร่อยค่ะ กินกับหอมแดงค่ะ อร่อย
ว้าว
จ้ะ จิ้มอย่างนี้ไปเลยค่ะ ติดมีข้าวติดด้วย
นี่ค่ะ พริกสด อร่อยแซ่บ เผ็ดสะใจ มาแล้ว ทูน่าในน้ำเกลือค่ะ ทูน่าในน้ำเกลือ มาผัดพริกแห้งตำกับกระเทียมเนาะ ผัดผัดผัด แซ่บ สุดยอดค่ะเพื่อน ใส่เผ็ดตาม โมโหลาน ถ้าไม่เผ็ด คนกินเผ็ดแล้วไม่เผ็ดไม่อร่อยนะคะ อร่อยจริงๆ อร่อยมาก แตงกวาค่ะ แพ็กเกจเขาก็น่ารักนะคะ ปลาร้าค่ะ ปลาแมงดาค่ะ อร่อยหวานมัน จ้า สะใจเผ็ด เนี่ย หวานนำเผ็ดตาม อันนี้เผ็ด เผ็ดนำ เนี่ย มาค่ะเพื่อน อันนี้ก็รบกวนได้ดีเนาะ อร่อยทั้งสองอย่างเลย อร่อยเผ็ด ลองทำทานกันนะเพื่อน ผัดกระเพราทูน่า เรียกทูน่าที่อยู่ในน้ำเกลือนะคะ เผ็ด
โอเคค่ะเพื่อนๆ ข้าวหมด กับไม่หมด อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพื่อนๆที่รับชม เผ็ดค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ